สวัสดีครับ Changsuek Flashback อี พี นี้จะพามาพูดถึงเรื่องราวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและอเล็กซานเดร์ กาม่าครับก็อย่างที่ทุกคนทราบกันแล้วนะครับว่าทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยได้มีการเปลี่ยนกุนซือใหม่หลังจากที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเลยครับในศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบ ครับทั้งในเรื่องของการทำอันดับไปเล่นศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกที่จะตัดจบเพียงแค่เลกแรกเท่านั้นครับแล้วก็จะเอาอันดับที่ หนึ่งถึงสี่ ไปแข่งขันรายการนี้นะครับอีกหนึ่งอย่างก็คือการทำอันดับเพื่อลุ้นแชมป์ครับตอนนี้ก็ถือว่ายังห่างกับกลุ่มหัวตารางอยู่และด้วยฟอร์มการเล่นที่ไม่ดีนะครับทางสโมสรก็ได้เปลี่ยนกุนซือครับจากโบซิด้าบันโดวิดครับกลับมาใช้อเล็กซานเดร์ กาม่าอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่กาม่าได้เข้ามาคุมทัพบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้ววันนี้ครับเราก็จะพาทุกท่านเนี่ยย้อนกลับไปดูความยิ่งใหญ่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในยุคของอเล็กซานเดร์ กาม่ายุคแรกในตอนนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามกันครับ
อานาวินกระชากไปเกียรโทษ ขอบอลเดียโก้ดีดลูกนี้โอ้โห มา สี่ศูนย์ ครับ
บอลติดนิดหน่อยซ้ายของธีราทรเลือกจ่ายเข้าใน สองหนึ่ง เลยครับโอ้โห นาทีเจ็ดสิบเจ็ดได้จบโดยเดียโก้ลุยซานโตบุรีรัมย์ขยับนำแล้วครับ
การเริ่มต้นการเป็นกุนซือของอเล็กซานเดร์ กาม่ากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเริ่มต้นในช่วงกลางปี สองพันสิบสี่ ครับหลังจากที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ทำการปลดโบซิด้าบันโดวิดออกจากการเป็นกุนซือครับด้วยเหตุผลที่ว่าบันโดวิดเนี่ยมีทัศนคติไม่ตรงกับปรัชญาของทีมครับแล้วก็มีการดึงตัวอเล็กซานเดร์ กาม่าเข้ามาพร้อมกับโปรไฟล์ที่สวยหรูเลยครับจากการที่มีประสบการณ์ในการคุมทีมในเอเชียตะวันตกรวมถึงทีมในลีกเกาหลีใต้แล้วก็มีบทบาทในฐานะผู้ช่วยในการพาทีมเกาหลีใต้เนี่ยลงเล่นศึกฟุตบอลเอเชียนคัพด้วยครับโดยสัญญาฉบับแรกที่คุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์เนี่ยมอบให้กับกาม่าเป็นสัญญาระยะสั้นนะครับสัญญาหกเดือนเพื่อพิสูจน์ผลงานนะครับว่าจะเจ๋งพอที่จะพาบุรีรัมย์ที่ในขณะนั้นนะครับอยู่ในอันดับที่สามและมีคะแนนตามหลังจ่าฝูงอยู่ห้าคะแนนเนี่ยกลับไปเป็นแชมป์ได้หรือไม่ครับและด้วยผลงานของอเล็กซานเดร์ กาม่าครับก็ทำให้แฟนๆซอกกลาวเนี่ยรู้เลยว่าการตัดสินใจของท่านประธานสโมสรอย่างคุณเนวินชิดชอบตัดสินใจไม่ผิดครับกาม่าสามารถพาบุรีรัมย์เนี่ยแซงกลับมาคว้าแชมป์ได้สำเร็จครับแล้วก็ถือเป็นการป้องกันแชมป์อีกด้วยนะครับทั้งนี้เนี่ยนะครับการที่บุรีรัมย์เป็นแชมป์ในปี สองพันสิบสี่ เองเนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นการสร้างความยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีถัดไปเลยครับมาถึงปี สองพันสิบห้า ครับเป็นปีที่ต้องจารึกชื่อของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดลงในประวัติศาสตร์ลูกหนังไทยเลยครับซึ่งอเล็กซานเดร์ กาม่าครับถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการสร้างประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ให้กับบุรีรัมย์เลยครับกับการคว้า ห้า แชมป์ในหนึ่งฤดูกาลเป็นทีมที่ หก ของโลกแล้วก็เป็นทีมแรกในเอเชียด้วยครับไม่ว่าจะเป็นศึก เอฟ เอ คัพครับลีกคัพไทยแลนด์แชมเปี้ยนส์คัพหรือชื่อเดิมคือศึกชิงถ้วยพระราชทานถ้วยกอนั่นเองครับฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกแล้วก็โตโยต้าพรีเมียร์ครับก็รวมแล้วเป็น ห้า แชมป์ในหนึ่งฤดูกาลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับยิ่งไปกว่านั้นครับในฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่แพ้ใครเลยตลอด สามสิบแปด นัดครับทีนี้เรามาดูขุมกำลังของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและกาม่าในช่วงนั้นนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับที่เป็นส่วนสำคัญอย่างเดียโก้หลุยส์ซันโตครับที่เพิ่งย้ายเข้ามาในปีนั้นแล้วก็จัดการยิงไปทั้งสิ้น สี่สิบห้า ประตูจากทุกรายการนะครับ
โอ้วางครับใช้ความเร็วของดิโอโก้มาดูจังหวะนี้ของดิโอโก้หลุยส์ซานโต
โอ้โหแน่นอนจริงๆครับดิโอโก้
รวมถึงคนอื่นๆด้วยครับที่เข้ามาเติมเต็มทำให้ระบบ สาม ห้า สอง ของบุรีรัมย์ในตอนนั้นเนี่ยกำลังแข็งแกร่งมากๆ อย่างเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันครับก็เป็นแบ็กซ้ายที่เติมเข้ามาทำแอสซิสต์ได้ถึง สิบเก้า ครั้ง แล้วก็มากที่สุดในลีกในฤดูกาลนั้นด้วยครับอีกคนที่เป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับที่มีส่วนทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยมีเกมรับที่แข็งแกร่งแล้วก็มีคลีนชีทไปถึง สิบหก นัดจาก สามสิบสี่ นัดนั่นก็คืออันเดสตูเยสครับตูเยสเองนะครับสามารถเติมขึ้นมาทำประตูได้ด้วยครับโดยทำประตูไปทั้งสิ้น สิบแปด ประตูในฤดูกาลนั้นนะฮะทั้งทั้งที่เป็นตำแหน่งกองหลังนะครับนอกจากนี้ยังมีโกซุนกิครับที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยครับอีกจุดเด่นหนึ่งของกาม่านะครับนั่นก็คือการดันดาวรุ่งครับทั้งอานนท์อมรเลิศศักดิ์ครับชวัฒน์วิราชาติสิทธิโชคกันหนูรวมถึงสุภโชคสารชาติก็เป็นหนึ่งในขุนพลของกาม่าชุดนั้นด้วยครับแม้ว่าตอนนั้นเองนะฮะเจ้าเช็คจะมีอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีและได้ลงสนามเพียงแค่ ห้า นัดเท่านั้นครับแต่อย่างไรก็ตามครับหลังจากที่กาม่าเข้ามาสร้างความยิ่งใหญ่จนถึงขีดสุดกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วในปีถัดมาครับปี สองพันสิบหก ผลงานในลีกของบุรีรัมย์เนี่ยก็ drop ลงอย่างชัดเจนเลยครับจนทำให้กาม่าต้องกระเด็นหลุดจากเก้าอี้กุนซือของบุรีรัมย์ออกไปครับในช่วงกลางปี สองพันสิบหก แล้วก็สุดท้ายบุรีรัมย์ก็ไม่สามารถป้องกันแชมป์ได้ด้วยครับโดยปีนั้นเนี่ยเสียแชมป์ไปให้กับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับรวมแล้วนะครับกาม่าก็คว้าแชมป์กับบุรีรัมย์ในระยะเวลาประมาณเกือบเกือบสองปีนะครับไปทั้งสิ้น แปด แชมป์ครับประกอบไปด้วยฟุตบอลไทยลีก สอง ครั้งครับ เอฟ เอ คัพ หนึ่ง ครั้ง ลีกคัพ หนึ่ง ครั้ง ศึกชิงถ้วยพระราชทานก สอง ครั้ง โตโยต้าพรีเมียร์คัพ หนึ่ง ครั้ง และแชมป์แม่โขงคลับอีก หนึ่ง ครั้งครับ นอกจากนี้ครับก็ยังมีเรื่องที่ถือว่าเป็นเรื่องน่าบังเอิญสำหรับ สอง กุนซือบุรีรัมย์อย่างโบซิด้าบานโนวิชแล้วก็อเล็กซานเดร์กาม่าด้วยนะครับ เพราะว่าก่อนที่ทางด้านของโบซิด้าบานโนวิชจะถูกปลดเนี่ยเจ้าตัวก็พาทีมบุกไปเอาชนะชัยนาทฮอร์นบิลได้ถึง สามศูนย์ ครับก่อนที่จะถูกปลดในเวลาต่อมาหลังจากนั้นไม่นานนะครับส่วนทางด้านของอเล็กซานเดร์กาม่าเองก็เช่นเดียวกันครับก่อนที่เขาจะถูกปลดเขาก็พาทีมบุกไปเอาชนะบางกอกกลาส เอฟ ซี ได้ สองศูนย์ แล้วก็ถูกปลดในเวลาต่อมานะครับแถมตอนนี้นะครับทั้งคู่เนี่ยก็มีโอกาสเข้ามาคุมบุรีรัมย์เป็นครั้งที่สองเหมือนกันอีกซะด้วยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวในยุคแรกของอเล็กซานเดร์กาม่ากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับหลังจากนี้ครับแฟนๆก็ต้องจับตาดูให้ดีเลยครับว่าอเล็กซานเดร์กาม่าเนี่ยจะกลับมาสร้างบุรีรัมย์สไตล์แล้วก็พาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกลับมาสู่เส้นทางการลุ้นแชมป์ได้อีกหรือไม่ครับสำหรับ Changsuek Flashback ใน อี พี หน้าจะมาพูดถึงเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้ผมไออาซิสขอลาไปก่อนสวัสดีครับ